อันนี้เป็นเจ้าภาพไข่ม้วนงาน รับประกาศเกียรติบัตรของพมจรนะครับผม เป็นเจ้าภาพผู้น่ารัก อันนี้คือไข่ม้วนนะครับผม ลักษณะ เป็นยังไงหนอแปลกดีจัง เป็นก้อนๆอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้เป็นเหมือนไส้กรอกเลย
ออกช่องไหนกันเนี่ย
ช่อง YouTube ครับช่อง YouTube <laughs> การทำไข่ม้วนนะครับผม
ท้ายไว้ด้วย
ลงไปใน คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรฮะเนี่ย <laughs> ไม่รู้
เครื่องอะค่ะ
กระเบื้อง โหเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมเจ๋งครับเจ๋ง
ถ่ายหน้าคนทำด้วยนะคะอย่าถ่ายแต่ไข่อย่างเดียว
ถ่ายด้วยถ่าย <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เดี๋ยวคนทำนี่หน้าบึ้งนะคะ
อืม
ทำง่ายจัง
ดูแปลกดีเออไม่เคยเห็น อ๋อมีไส้กรอกอยู่ข้างในด้วย แล้วก็ห่อ เป็นไส้กรอกห่อไข่ อ๋อ การทำนะครับ ก็ใช้ไส้กรอกนะครับผม และไข่ เวลาก็จะเป็นดังนี้นะครับผม
เพื่อจะได้กินกันต่อ
ผมให้รับชมนะครับผมจบแล้วนะครับไส้กรอกห่อ